สวัสดีปีใหม่ครับ 2564 แล้วนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นปีด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคุณลูกค้านะครับมะขาม ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับ ที่ส่งของกินมาให้กินตลอดทั้งปีเลยครับ อร่อยจริงครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการ flushing น้ำมันนะครับ การ flushing น้ำมันเนี่ยเราก็จะทำกันต่อเมื่อเราติดตั้งเครื่องจักรใหม่ๆนะครับ หรือเมื่อ เครื่องจักร ต้องการค่าความสะอาดนะครับ เมื่อมีน้ำมาเปื้อปน หรือเศษสิ่งสกปรกมาเจือปนเมื่อปั๊มแตกหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าให้พูดกันตรงๆเลยมาเป็นการ สิ้นเปลือง และค่อนข้างแพงมากด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะถอดน้ำมันมาล้างล้างนะครับ ไม่ค่อยได้เอา ตัวน้ำมันเนี่ยมายิงฝัดกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำให้เป็นมาตรฐานเลยจริงๆนะครับ เราก็ควรต้อง flushing นะครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือแค่ถอดมาล้างล้างล้างก็พอครับ การ flushing น้ำมันเนี่ยก็คือการ ยิงน้ำมันนะครับ เข้าไปในระบบ ยิงน้ำมันภายใต้แรงดันนะครับ ก็เข้าไปในระบบ แล้วก็โดยการผ่านกรองนะครับ กรองเนี่ยก็ใช้2ตัว3ตัวแล้วแต่ จะต่างกับการ circulate น้ำมันนะครับ circulate น้ำมันก็คือการหมุนเวียนน้ำมันนะครับ ออกมา เพื่อ ดึงน้ำมันออกมาเนี่ยเพื่อผ่านกรอง แต่ตัว flushing เนี่ยเป็นการยิงน้ำมันเข้าไปนะครับ เพื่อชะล้างนะครับ สิ่งสกปรกที่อยู่ในนั้นนะครับ ก็คือยิงน้ำมันนะครับ ภายใต้แรงดันนะครับ อย่างเรา flushing ท่อนะครับ ก็จะต้องยิงน้ำมันนะครับ ภายใต้แรงดันเข้าไปในท่อปุ๊บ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 ออกมานะครับ จะเอากรองไปดักข้างหลัง หรือเอากรองไปดักข้างหน้าก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หมุนเวียนนะครับ คล้ายๆ circulate ต่างกันแค่ว่า circulate เนี่ยเป็นการดึงน้ำมันออกมาหมุนเวียนภายนอกนะครับ แต่ตัว flushing เนี่ยยิงเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ล้างจากข้างใน ก็จะมีหลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าตัว flushing น้ำมันเนี่ยสำคัญมากไหมนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ แต่ถ้าเราจะทำให้เป็นมาตรฐาน ของมันก็จะมีมาตรฐานของตัว NAS นะครับ 1638 นะครับ ก็จะต้อง ยิงน้ำมันเนี่ยแล้วก็ออกมาตรวจค่าความสะอาดน้ำมัน โดยการผ่าน เครื่องวัดนะครับ วัด ความปนเปื้อนนะครับ ซึ่งถ้าที่ผมนะครับก็จะใช้เป็นตัว Parker นะครับ CM20 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับที่ทำมา ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมรับงานตัว flushing เนี่ยก็จะมีในงานของทางฝั่งระยองนะครับ พวกงานลายแทงน้ำมันต่างๆนะครับ เช่นพวกลายปตท.นะครับ หรือทาง SCG นะครับ เวลาเขาขึ้นเครื่องจักรใหม่ๆนะครับ เขาก็จะมักจะทำมาตรฐานตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือต้องล้าง flushing น้ำมัน flushing ตัวแท้งตัวท่อทางนะครับ เพื่อให้สิ่งของเหล่านี้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ flushing น้ำมันนะครับ flushing น้ำมันเนี่ยก็คือเป็นการ circulate น้ำมันนั่นแหละ เพื่อให้ได้ค่าความสะอาดที่ต้องการ ซึ่งทางเมืองไทยนิยมจะใช้คำเป็นคำค่า NAS นะครับ ค่า NAS เนี่ยยิ่งมากนะครับ ก็คือมากสุดก็คือ nas 12 ก็คือสกปรกที่สุด แล้วก็ลดลงมาต่ำที่สุดก็คือ nas 1 nas 0 นะครับ ก็จะสะอาดที่สุด ซึ่งมันก็จะวัดเป็นค่า particle นะครับ แต่ละช่วงช่วงนะครับ ค่า ความใหญ่ของ particle ความใหญ่ของอนุภาค สิ่งสกปรก วัดเป็นจำนวนนะครับ ใหญ่กี่ไมครอนกี่ไมครอน มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ในค่า length nas เท่าไหร่ ซึ่งเจ้าตัวเครื่อง CM เนี่ยก็จะ จัดการบอกค่าเหล่านี้เรามานะครับ แล้วก็จัดหมวดหมู่ให้ ปึ๊บก็ประมาณนี้นะครับ ในการทำงานของเรานะครับ ก็จะมีชุด power unit ใหญ่ๆ ชุดหนึ่งนะครับ ก็มอเตอร์ประมาณสัก 5 แรงหรือ 10 แรงหรือ 20 แรงก็แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการว่า ลายมันใหญ่แค่ไหน แทงมันใหญ่แค่ไหน เพราะการ circulate น้ำ การ flushing น้ำมันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการยิงแต่ละครั้ง ยิ่งถ้าแทงใหญ่มากบางทีรันกัน เป็นวันเลยก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นการ circulate น้ำมันนะครับ โดยเราดูดน้ำมันจากแท้งนะครับ แท้งนี้ก็จะเป็นแท้ง 200 ลิตร ดูดน้ำมันโดยผ่านกรองนะครับ สีเขียวนี่ก็จะเป็น High Pressure นะครับ แล้วก็กลับมาที่สีขาวเป็นกรองกระป๋องนะครับ เป็นกรองละเอียดอีกทีหนึ่ง ที่เห็นประกอบอยู่นี้ก็จะเป็นเครื่องวัดความปนเปื้อนนะครับ เพื่อตรวจสอบค่าความสะอาดของน้ำมันนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าเครื่องวัดแนทก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Parker นะครับ CM20 นี่เราก็กำลังจะติดตั้งเครื่องอยู่ ในขณะนี้เราก็กำลังรันระหว่างรอนะครับ เนี่ยรันตัวเจ้ามอเตอร์เครื่อง flushing นี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแท้งเล็กๆนะครับ ก็จะใช้ปั๊มที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะดูดน้ำมันวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ
เวียนไป ตอนนี้เวียนไปได้ประมาณสัก2ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดค่า NAS กัน เจ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ วัดอนุภาค หรือวัดค่าความสะอาดน้ำมันนั่นเอง มันจะจับอนุภาคที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ โดยเจ้าตัวน้ำเงินเนี่ยมันจะดูดน้ำมันออกมา100 ลิตรนะครับ เพื่อวัดอนุภาคนะครับ ว่ามีกี่อนุภาค ขนาดใหญ่เท่านี้มีกี่อนุภาคนะครับ แล้วก็จะตีออกมาตามตาราง NAS นะครับ ว่าอยู่ใน range ของค่า NAS ไหนนะครับ โดยหยาบที่สุดก็คือ nas 12 นะครับ ละเอียดที่สุดก็คือ nas 0 ก็จะมีหลักๆแล้วประมาณนี้นะครับผม
ท่อ flushing ท่อเนี่ยก็อยู่ที่ค่าความสะอาดที่เราต้องการและความยาวท่อยาวมากแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จสิ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกว่า มันยาวกี่ร้อยเมตร การ flushing หรือล้างความสะอาดท่อนะครับ ก็จะทำกันในงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครสนใจงาน flushing ท่อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสลิปที่ได้จากเครื่อง CM20 นะครับ ใบแรกก็จะเป็นค่า nas 8 ใบที่ 2 ค่า nas 7 และต่อมาคือ nas 6 นะครับ เครื่อง CM20 ของเรานะครับ ที่เอาไว้วัดความปนเปื้อนในน้ำมันนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม และพบกันใหม่ตอนถัดไปครับ